ครับวันนี้ต้อนรับวันตรุษจีนนะครับกลับมาพบกับช่วงใหม่ในรายการของเรานะครับกับ Crypto Insight ครับจะพาทุกท่านนะครับมาตรวจสอบความเคลื่อนไหวการลงทุนนะครับในกลุ่มของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า cryptocurrency นะครับที่ตอนนี้มาแรงมากๆ ซึ่งในทุกๆ สัปดาห์ทุกวันอังคารนะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญจากทาง Zipmex นะครับมาให้ข้อมูลครับวันนี้ EP แรกเทปแรกนะครับนำร่องกันนะครับร่วมพูดคุยกับดร.เอกลาภ ยิ้มวิไลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และผู้ร่วมก่อตั้งของ Zipmex ประเทศไทย ดร.สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับวันนี้ถือว่าน่ายินดีครับเราจะมาคุยกันเรื่องของภาพรวมของตลาด cryptocurrency ดร.มองว่าภาพรวมตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
คือหลังจากที่ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ cryptocurrency นะครับ
ครับ
เป็นตลาดขาขึ้นมา 2 ปีเต็มๆเลยนะครับ จริงๆแล้วเราก็เห็นว่าตั้งแต่เหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับ ทางธนาคารกลางหลายประเทศ โดยเฉพาะที่สหรัฐนะครับ ก็พิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆเลย
ครับ
นะครับ เงินมันก็ต้องมีที่ไหลที่ไหนไปสักแห่งนะครับ ในหุ้นก็ขึ้นนะครับเทสลาหุ้นก็ all time high Amazon ก็ขึ้นไปนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันทองก็ขึ้นมาช่วงหนึ่งนะครับ bitcoin ก็ขึ้นมานะครับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับปีที่แล้วนะครับถือว่าเป็นปีทองนะครับเป็นปีที่มีตลาดขาขึ้นมาก
ครับ
ตอนนี้ครับก็ถือว่า เป็นการพักฐานนะครับผมคิดว่าเรามีการพักฐานตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่แล้วนะครับอาจจะมีการพักฐานอีกระยะหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทาง Federal Reserve หรือธนาคารกลางแห่งสหรัฐนะครับ
ครับ
อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับปีนี้และอาจจะมีการขึ้น
ครับ
3-4 ครั้งด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อมากนะครับที่อเมริกานะครับเงินเฟ้อ 7%
โอ้โฮ
นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ
ครับ
1 ปีเองนะครับธรรมดาจะอยู่แค่สัก 2-3% นะครับ อันนี้ครับผมว่าทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็ตระหนักเรื่องนี้ครับถึงมีขั้นที่ผู้สื่อข่าวที่อเมริกายังถามด้วย นะครับ <laughs> แล้วก็ทางโจไบเดน
ครับ
ก็มีการว่าไปนะครับโดยอาจจะใช้คำหยาบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับว่าทำไมเงินเฟ้อมากจะแก้อย่างไรนะครับผมคิดว่าตลาดตอนนี้ครับจะมีการพักตัวอยู่นะครับอาจจะมีการซบเซาอาจจะมีการหล่นมานิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการ
ครับ
ผันผวนและมีการขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเหมือนที่เราได้เห็นเมื่อปี
ครับ
2 ปีที่ผ่านมานะครับ จนกว่าการเลือกตั้งของใน ของที่อเมริกาครับตัว
ครับ
midterm election สิ้นปีนี้นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าพอตอนนั้นเสร็จปุ๊บทางพรรคเดโมแครตก็ มีเสียงเยอะในทั้งสองสภาเรียบร้อยแล้วต่างๆนะครับพอเรียบร้อยแล้วผมว่าทางธนาคารกลางที่สหรัฐนะครับก็จะมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาอีกนะครับ
ครับ เหมือนจะอัดสภาพคล่องออกมาอีกหนึ่งก้อน
อัด เข้ามาอีกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับผมว่าปลายปีนี้ครับก็ตั้งแต่ไตรมาส
ครับ
3 ไตรมาส 4 นะครับเราน่าจะเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวนะครับในตลาดแล้ว เราก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ทางหุ้นต่างๆใน NASDAQ อย่างเช่นหุ้น Tesla บวกขึ้นมา
โอ้หุ้นไอทีขึ้นกันคึกคักมาก
8% ขึ้นคึกคักมากเพราะเขาคิดว่าตลาดน่ะมัน
ครับ
overreact
อา
ก็คือหล่นเยอะไปหน่อยแล้ว
ครับ
นะครับคือไม่น่าจะหล่นเยอะขนาดนี้ ดอกเบี้ยก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับก็เลยปรับตัวขึ้นมานะครับผมว่าตอนนี้ครับเราน่าจะเริ่มเห็นที่เป็นบวกเป็นลบ
อืม
sideway อะไรขนาดนั้น แต่ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นขาขึ้นบวก 100-200%เหมือนอย่างที่เราเห็นเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมา
อืมครับดรแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในมุมของนักลงทุนเองนะเทรดคริปโตแต่เห็นราคามันโอ้โฮสัปดาห์ที่ผ่านมาแดงเดือดกันเลยแทบจะทุกเหรียญลงมาหนักเลยนะมันจะเป็นเพียงแค่การ take profit แค่ช่วงสั้นๆไหมครับ
ใช่ครับ มันจะเป็นการที่ช่วง take profit สั้นๆนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว bitcoin นะครับก็ขึ้นมาประมาณสัก 8%แล้วนะครับ 8% 10%ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อืม ครับ
จริงๆก็ take profit ได้ จริง 10%ใน 1 อาทิตย์ก็ถือว่าโอเค
อืม
นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องระมัดระวังนะครับ สิ่งที่ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลและก็นักลงทุนนะครับต้องดูนะครับ
ครับ
ก็คือดูนโยบายของต่างประเทศของที่สหรัฐ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า bitcoin เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเดียว
อืม
มันมีสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทอื่นด้วย
ครับ
ที่ตอนนี้มีพัฒนาการเยอะแยะ เราก็สามารถมาศึกษาและลงทุนได้เช่นเดียวกันนะครับ
คือตัวเลือกเนี่ยมันมีอยู่มากมายเลยดังนั้นอยากให้ดรแนะนำเลยครับว่ามันยังมีตัวไหนกลุ่มไหนน่าสนใจยังลงทุนได้อยู่ครับตอนนี้
ใช่ครับ คือตอนนี้ครับ sector พวก NFT นะครับซึ่งย่อมาจาก
ครับ
non fungible token
อืม
นะครับ ได้มีการได้รับการนิยมอย่างสูงมากๆนะครับ จนถึงขั้นที่แพลตฟอร์มที่ซื้อขาย NFT นะครับชื่อ OpenSea นะครับมียอดธุรกรรมนะครับมากกว่าตัว
ครับ
Decentralized Exchange Uniswap อีกก็คือมากขึ้นแล้วนะครับในบล็อกเชนของ
โอ้โฮ
Ethereum นะครับ
ครับ
เรื่องของการซื้อขายโอน NFT กันเนี่ยครับธุรกรรมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกอาทิตย์เลยนะครับจนถึงขั้นที่นายจัสตินบีเบอร์ไปซื้อ
ครับ
NFT นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ <chuckles>
ใช่ครับโอ้โหเขาก็เลยก็ทำให้เห็นนะครับว่า ตลาด NFT นะครับกำลังเติบโตอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ในขณะเดียวกัน ตลาดเหรียญที่เป็นเกมนะครับพวกเหรียญเกม
อืม
game token ครับก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นเรื่องของ Metaverse นะครับคือโลกเสมือนจริง
อืม ครับ
นะครับนายมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็พูดออกมาแล้วเมื่อคืนนะครับว่าได้มีการร่วมมือกับ สมาคม crypto community นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะผลักดันเรื่อง
ครับ
Metaverse นี้ไป เพราะว่าโลกเสมือนจริง Metaverse เนี่ยเป็นของทุกคนบนโลกนี้
ครับ
ผมว่าเทรนด์เรื่องของ NFT เรื่องของเหรียญเกม และพวกเหรียญที่เกี่ยวกับเรื่อง Metaverse ต่างๆนะครับก็สามารถเติบโตได้อย่างมากปีนี้ครับ
ครับผมอันนี้คือธีมที่น่าสนใจถ้าเป็นนักลงทุนสามารถที่จะซื้อได้ณราคาปัจจุบันได้เลยไหมครับเหรียญต่างๆในกลุ่มนี้
ผมว่าการลงทุนเนี่ยครับคือถ้าลงทุนทีเดียวนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นกลยุทธ์และกลวิธีที่ถูกต้อง
ครับ อืม ครับ
นะครับเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีความขัดแย้งกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่นะครับเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ยูเครน ครับ
เราก็ไม่รู้ว่า ทาง Federal Reserve จะขึ้นดอกเบี้ยมากน้อยขนาดไหนอาจจะขึ้นอีก 2 อาทิตย์ก็ได้อันนี้เราคาดเดาไม่ได้ตลาดก็อาจจะหล่นไปอีก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือทยอยลงทุนนะครับ ก็คือ DCA ไป Dollar Cost Average ทีละนิดทีละนิดหน่อย
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือแต่ละโปรเจกต์ต่างๆ Sector NFT GameFi Metaverse ต่างๆ ควรที่จะศึกษา
ครับ
นะครับว่า เหรียญนี้แล้วโปรเจกต์นี้ที่เราจะลงทุนเนี่ยครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไรพื้นฐานเขาดีไหมเขามี
อืม
roadmap อนาคตเขาจะไปไหนต่อนะครับการศึกษานี่สำคัญที่สุดครับ
ครับ อันนี้คือเป็นพื้นฐานสำคัญเลย
ใช่ครับ
ดังนั้นถามดรต่อเลยนะครับว่าถ้าสนใจลงทุนในคริปโตเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องดูปัจจัยอะไรเขาประกอบกันบ้าง fundamental ต่างๆเนี่ยเขามีไหมฮะ
ตอนนี้ครับ cryptocurrency ก็เริ่มเป็นสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งขึ้นมาแล้ว
อา
เพราะมันเริ่มใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ แน่นอนเรื่องของทาง เศรษฐกิจนะครับภาครวมของโลกอย่างเรื่อง
อืม
macro economics ต้องดูอย่างที่ผมพูดไป
อืม ยังต้องติดตามอยู่นะฮะ
ต้องติดตามแน่นอนนะครับเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เรื่องที่2นะครับก็ต้องดูเรื่องของเทคโนโลยีว่าตอนนี้ในโลกของ
อืม
NFT Metaverse Gaming มีโปรเจกต์อะไรใหม่ ๆ ที่ออกมานะครับที่มีคนพูดถึงและคิดว่ามีแนวโน้มในอนาคตในงั้นที่ดีนะครับ
อืม
เรื่องสุดท้ายนะครับก็ต้องดูว่า ตัว Bitcoin ยังไงยังไง
อืม
Bitcoin นะครับเป็นเจ้าตลาดอยู่
เป็นพี่ใหญ่ <chuckles>
เป็นพี่ใหญ่ครองอยู่ 40% ของตลาดนะครับ
ครับ
คือตัว Bitcoin เขาก็จะมีcycle ของเขาทุก
อืม
4 ปีจำนวนมันก็จะลดลงอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ มันมีเวลานะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นอีกทีปี 2024 นะครับ
อืม
เราก็ดูได้ว่าถ้าเราไปศึกษาดูว่า ธรรมดานะครับ Bitcoin นะครับจะหล่นจากจุดสูงสุด 80%
ครับ
นะครับ ซึ่งหล่นจากจุดสูงสุด 80%นะครับ
อืม
เหรียญอยู่ประมาณสักเหรียญละ 700,000 กว่าบาท
ครับ
นี่คือจุดที่ต่ำที่สุดเลย
อืม
ตอนนี้อยู่ประมาณเหรียญละ1ล้าน2แสน1ล้าน3แสนอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ถามว่าซื้อได้ไหม เพราะว่ามันก็หล่นมาจาก 2 ล้าน
อืม
ก็ทยอยได้นะครับ
ทยอยได้
ทยอยแต่มันก็อาจจะหล่นอีก เพราะถ้าหล่นอีกก็ยังซื้อเพิ่มก็ได้
เออ
นะครับ
ก็ DCA อย่างที่ดรบอกเลยเพราะว่า downside มันก็ยังเหลืออยู่นะฮะ
ถูกต้องครับใช่ downside ยังมีเหลือเยอะไม่ได้เยอะมากแล้วเพราะว่าหล่นมา
อืม
50%แล้ว
ครับ
ยังหล่นอีก 20-30%ได้ไหม ได้
อืม
แต่มันก็เพราะว่าหล่นมา 50 แล้ว มันก็ยังมีupside
อืม
นะครับ
ครับดรมีการประเมินไหมครับว่าตัวขาขึ้นรอบใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
ผมว่าเราต้องอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ เราต้องดูเรื่องของการเลือกตั้งของสิ้นปี
ครับ
ผมคิดว่าการเพิ่มสภาพคล่อง
อืม
นะครับโดย Federal Reserve นะครับจะช่วยเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ผมว่าเรื่องของ Bitcoin Cycle เนี่ยครับก็คือเราอาจจะเห็นตลาดที่เป็นขาขึ้นจริงๆนะครับ
อืม
แบบขึ้นมาอีกเป็น 100%นะครับอีกสัก 2-3 ปี
ครับ
ก็น่าจะ 2 ปี
อืม
นะครับผมว่าตอนนี้ครับ เราเป็นการพักฐานอยู่นะครับหลายบริษัทก็ มูลค่าก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
ครับ
bitcoin ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นตลาดที่กำลังเติบโตอยู่
อืม
มันเป็นสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่ง
ครับ
ที่คนทั่วโลกเข้าถึงได้ ขอให้แค่มีโทรศัพท์มือถือ
อืม
นะครับและตลาดยังสามารถเติบโตได้อีกไหมยังเติบโตได้อีก ถ้าให้เปรียบเทียบกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าหุ้น tech หุ้นอะไรต่างๆผมว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลยังจะเติบโตมากกว่าหุ้นเทคโนโลยีครับ
ครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนด้วยนะครับดังนั้นใครที่สนใจการลงทุนนะครับใน cryptocurrency หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลครับติดตามนะครับกับ Crypto Insight นะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากทาง Zipmex ประเทศไทยนะครับมาให้คำแนะนำนะครับในทุกๆวันอังคารในรายการนะครับกรุงเทพธุรกิจ Biz Insight ของเรานะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณดรมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ